อย่าไปบอกใครนะว่าวันนี้วนไป2 รอบ <laughs> ความที่เสียดายค่าจอดรถไง100 ไดร์ฮัมก็เลยไม่อยากเสียอะไรอย่างนี้ ก็เลยโอเคเดี๋ยวเราจะวนเข้าไปดู park ที่แบบมันไกลกว่านั้นนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ แต่ที่ไหนได้ออกนอกเส้นทางค่ะ กลับไปวนมาใหม่ ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง ปกติมาที่นี่นะ แค่23 นาที จากบ้านมาที่เนี่ย แต่วันนี้ใช้เวลานานเพราะว่ารถติด รถเยอะมาก แล้วเป็นวัน Nation Day ด้วย ไปและต้องวางและตำรวจ ถ้าใครเห็นว่ารถจะติดมาก นู่นนะเป้าหมายเรา นี่ อันนี้ค่าจอดรถ แต่ถ้าใครมีบัตรอะไรอย่างนั้น เขาก็จะลด 30% ในที่สุดเราก็ต้องมาจอด เสียค่าจอดรถสบายกว่า <laughs> เพราะไม่งั้นเราวนไปแล้วรอบหนึ่งตอนนั้น อันนี้เป็นวันหยุด ถ้าวันธรรมดาก็คงแค่50อะแต่วันหยุดวันนี้100
خيروه. يلا خذها تصور.
อันนี้ตั๋วของปีนี้ก็จะเปลี่ยนหน่อย อันนี้เราจะเข้าไปข้างในละ ฮัลโหล สลามอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเที่ยวที่ Global Village อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันชาติ คนเยอะมาก เยอะจริงๆเลยแหละ รถก็เต็ม อะไรก็เต็ม มาชาอัลลอฮ์แบบคนเยอะมาก ที่มองเห็นนั่นคือทัชมาฮาลแต่เขาเป็นพวกขายทองขายอะไรแบบนี้นะ เลื่อนมาตรงนี้หน่อยก็เป็นซุ้มของตุรกี ผู้คนก็จะเยอะๆแบบนี้ค่ะทีนี้ บาห์เรนกับคูเวตเขาจะอยู่ด้วยกัน พูดถึงก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันกับประเทศอื่นๆนะ เพราะ เขาก็กราฟเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็นพวก เสื้อผ้าพวกก็จะเป็นประมาณว่าเสื้อผ้าพื้นเมือง พวกเดเฮนอูด อะไรประมาณนี้พวกน้ำหอมของประเทศของเขาทั้งหลายนะดูเสื้อผ้าก็สวยเนาะ อันเนี้ยของคูเวต กับบาห์เรน รวมกันน้ำหอม ดู Turkish Coffee แล้วก็พวกหอยของตุรกี ที่เห็นเป็นตุ่มๆสีน้ำเงินนั่นเป็นสัญลักษณ์ของคูเวตเขาก็จะประมาณนี้ที่เห็นนี่ก็เยเมนเยเมนเขาเป็นพวกเครื่องเทศเครื่องอะไรอย่างเงี้ยสักส่วนใหญ่ เยอะมาก เนี่ยมี ไทยฟรุตผลไม้ไทยก็มี ผู้คนก็จะเยอะแยะประมาณนี้เนาะ นี่ถ้าใครอยากนั่งเรือก็ลงเรือที่นี่ท่าเรือนี่อลังการหน่อยเยเมน แต่ของอิหร่านอิหร่านจะมีภูเขาเอ้ยภูเขา <laughs> มีหุ่นมีพวกนักรบนักอะไรทั้งหลายแหละอันนี้ก็เป็นของอิหร่าน อิรานีพวกอิหร่าน พี่ๆเขาก็จะหรูหราอลังการประมาณนี้แหละ สวยเลยแหละ แต่ไม่ได้เข้าไปข้างในอะไม่รู้จะเข้าไปทำอะไรไม่รู้จะซื้ออะไร ก็เป็นโมร็อกโก มีอาหารญี่ปุ่นด้วยอยู่ในเรือ พวกเค้กพวกอะไรเงี้ยเค้กของเขาอะไรเงี้ยจะเป็นเค้ก จะเป็นชีสเค้กอะไรแบบเนี้ยค่ะนิ่มๆอะไรเงี้ย นู่นอียิปต์ก็อลังการ วันนี้จะมารอดูเขาจุดพลุ เนี่ยโมร็อกโก แค่เดินก็เหนื่อยละ <laughs> อันนี้เป็น Turkish potato คานาฟานู่นนี่นั่นเนี่ยข้างในเขาจะเป็นใส่แบบนี้ อันนี้ของแอฟริกาก็ น่าเข้าไปดู กัน อ๋อถุงละ50เพื่อนเขาซื้อไปให้คนงานเขาคนงานเขาชาติเอธิโอเปีย อินเดียชาร์ตวาซานี่ก็เป็นที่ขายอาหารของเหล่าพี่ๆอินเดียอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปข้างใน นี่เขาซุ้มอินเดีย ดูสายน้ำพุ่งมานี่ นี่ที่เห็นนี่ก็ถนนสายอาหารเหมือนกัน ถนนนี้สายอาหารแล้วนู้นก็ตรงนี้ก็เป็นไชน่า ในเรือ พวก ลอยน้ำเรือในเรืออะไรทั้งหลายแหละก็จะมีเป็นพวกอาหารไทยอาหารอะไรอย่างนี้แหละต้มยำผัดไทยส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้อะไรย่างๆอะไรอย่างเงี้ย มีข้าวเหนียวมะม่วงแต่อยู่ข้างอีกร้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ทาโกยากิ ตกใจคิดว่าขนมครกครั้งแรก แอบถ่ายตรงนั้นของใครก็ไม่รู้ ใส่อ๋อ สรุปเราก็สั่งอันนี้แหละ กับอันนี้ ได้แล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค bubble tea นี่เราสั่งที่เราบอกเราสั่ง spring roll
It's hot.
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว แม่กับลูกเล็บสีเดียวกันเลย ว้าว น่ากินมากเลย อันนี้คือผัดไทย อันนี้ยำวุ้นเส้น ลอง How โอเค กินถั่วเข้าไปลอง ยำวุ้นเส้น สีเหมือนผัด อันนี้ซุ้มญี่ปุ่น รัสเซีย ซีเรีย นี่เป็นไง ซุ้มคนไทย ปีนี้ก็เหมือนเป็นวัดเนาะ ไม่รู้วัดอะไรแหละ แต่เหมือนเป็นวัดเป็นอะไรเงี้ย ติดกันกับนู่น ชี้ไปตรงนี้คือกัมพูเดีย กัมพูชา นี้เราก็เข้าไปข้างใน สีธงชาติเห็นปะ คนเยอะ ของคนไทยอะคนเยอะ ตลาดนัด ตลาดนัดบ้านเราแหละ นี่ก็ขายของไทย ไม่ค่อยมีอะไร รองเท้ากระเป๋าของช้อปปิ้งอะไรนู่นนี่นั่นประมาณนี้แหละ ปกตินะเขา ไม่ค่อยมีอะไรในซุ้มไทย ส่วนมากก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านู่นนี่นั่น อาหาร อันนี้ร้าน ขาย socks ใน Global นี่แหละ เราชอบ นี่ได้แล้วสาม socks นี่ที่เลือกไป Powerpuff Girl <laughs> ใครชอบบาสเกตบอล โอ้ อันนี้ของกัมพูชากับเวียดนามเขาก็อยู่รวมกันเลยนะ เข้าไปดูกันว่ามันมีอะไร ที่รู้ๆก็มีนั่นแหละ เห็นแล้ว เห็นเขาบอกว่าพวกไม้ของพวกกฤษณากันอะไรเงี้ยของ กัมพูชาดีมากเลย อันนี้ก็ของประเทศเขาอะไรเงี้ย อันนี้ของเวียดนาม เนี่ยของเวียดนามก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบเหมือนหอยมุกหอยอะไรแล้วเขาไปประดับประดา สวยเนาะ มีแมวกวักด้วย
Yes, you put board or something salad, some food, or
Yeah. นี่หอย
candy.
I love this one. Look.
Very nice look. How much is it?
I don't know. How much is this?
These are 40 up and 60.
And this?
And this 35. You get for 70 dirham, I think.
Hmm.
45.
อันนี้ซุ้มเวียดนาม
For card game?
Yes, you can put something.
ก็ไม่มีอะไรนะในซุ้มเวียดนาม
This is 100, madam. You can check, ma'am.
ก็ไม่มีอะไรนะนู้นเวียดนาม ข้ามมาฝั่งนี้ กัมพูชา นี่กัมพูชา ว้าว How much?
35, ma'am.
อันนี้ก็เป็นเวทีแต่เราไม่ได้ดูอะไรหรอก เพราะตอนนี้เขายังไม่มีโชว์ ตอนนี้ปีนี้เขาทำที่นั่งให้ เราจะเดินไปอเมริกา เราเที่ยวรอบโลกภายใน 3 ชั่วโมง ถนนสายอาหาร อันนี้ที่เรามาดูโชว์
Slowly, with your hands where we can see them.
น่ากินอ่ะ ดู อันนี้เป็นซุ้มของ UAE นี่ก็จะเป็นของพวกใส่อยู่บ้านโน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ พวกอันนี้ของพื้นเมืองเนี่ยเขาจะใส่กันแบบนี้นะ พวกเสื้อผ้าพวกอะไร เนี่ยผ้าก็จะตัดเป็นพีซพีซ แล้วเราก็เอาไปตัดเอา เขาสร้างแบบสร้างอะไรไว้ให้สวยดีแบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในสวยดี สวยดี ค่ะหลังจากเราดู stunt show จบเราก็จะกลับบ้านแล้ว ก็ thanks for watching นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย มาสลามมาบ๊ายบาย